วันนี้เรามาที่ KK ที่ บางนา คือเขามีโครงการดีๆ กับคนที่แบบไม่อยากผ่อนละ ไม่อยากเป็นภาระช่วงนี้อยากว่างๆ อยากฟรีๆ ไม่อยากแบกภาระ เอามาขายเลย คนขายกับคนซื้อ มาเจอกัน
เจอกัน ไม่ต้องโดนยึด
ใช่ ไม่เสียประวัติด้วย ก็ต่อรองราคายื่นซองกัน บรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะ นี่อยู่กับเฮียรันครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ตอนนี้บรรยากาศเริ่มมีการฮั้วขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วครับ
ไม่ได้หัวนี่คุยนอกร้านแล้วครับ
เอาคุยนอกร้านใช่ไหม
ในร้านเขานั่นแหละครับ ในร้านไม่คุยถึงแล้วครับวันนี้เรามาแค่เรามาให้กำลังใจลูกค้านะครับ
อ๋อ
ครับเราเป็นส่วนหนึ่งที่
มันไม่ได้ฮั้วใช่ไหม
ให้ไม่ได้หัว
ไม่หัว
เราต้องการทำให้ราคามันสูงขึ้นนะครับ
อ๋อโอ้ยงั้นก็คนที่ขายก็
ก็เป็นโครงการที่ดีครับ
คนขายก็ได้ราคาที่สูงอ่ะสบายเลย
ใช่ครับแล้วลูกค้าก็ไม่ติดบูโรด้วยนะครับแล้วไฟแนนซ์ก็ช่วยส่วนหนึ่งครับ
ขายได้ราคา
ไฟแนนซ์ก็ช่วยซับให้มันจบไปไม่มีการฟ้องร้องกันในภาวะอย่างที่ว่าทั้งสามฝ่ายมาช่วยกันเนี่ยโอเคนะครับโอเค
อ๋อ ช่วยกัน งั้น คนขายก็สบายใจแล้ว
ครับใช่ครับ
มีคนช่วย
คนขายก็ตอนนี้ก็อยู่ที่คนขายว่าเขาจะพอใจในราคาไหมนะครับ ถ้าเกิดเขา
อันนี้ก็จะเป็นอีกคันหนึ่ง โอ้โหเบียดด้านข้างเต็มๆเลย น็อตประตูด้านหลังเนี่ยขยับ หนัก เม็ดอาร์คขอบประตูก็หาย สภาพอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดูน็อตด้านหน้าประตู เนี่ย เคลื่อนมีการขยับหมดเลย เบาะก็ขาด แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนทำกระบะหลังมาใหม่เม็ดอาร์คยังอยู่ เหมือนทำกระบะหลังมาใหม่ แล้วด้านซ้ายอ่ะ ด้านซ้ายก็เหมือนเปลี่ยนกระบะมาเลย เปลี่ยนกระบะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ให้ดูใต้เบาะเนี่ยมีสนิมด้วยเนี่ยใต้เบาะมีสนิม ไปหาเลขคัสซีฝั่งนู้นมีเลขคัสซีอยู่เห็นครับอยู่ฝั่งนี้ แต่เหมือนคัสซี โดนดัดแปลงมานะเนี่ยสภาพนี้ โอ้ ประตูหลัง โอ้โหเนี่ยขยับหมดเลย นี่ก็ขยับ นี่ก็ ขยับหมดทั้งบ้านเลยอ่ะ เม็ดอาร์คขอบประตู โอ้ ไม่มีเลยหายเกลี้ยง ดูให้ดีแนวกระบะเนี่ยมันจะเอียงเอียงเฉียงเฉียงอยู่ เฉียงเฉียงเอียง นี่ไงนี่คัสซีฝั่งเนี้ยมีแนวพ่นมา เนี่ยรอยเชื่อม โอ้หนักเอาการ เอาการ ด้านหน้าก็ชนมา ด้านข้างก็ชนมา น็อตฝั่งเนี้ยตามซอกต่างๆ มีการขยับหมดเลย เยอะเหมือนกันนะเนี่ยงานนี้ ชนถึงคัสซีบิดเลย
เรามาดูบรรยากาศใส่ซองทุกๆคัน
ครับ
แต่ไม่ได้สักคันหนึ่ง
โอ้ราคาสุดยอดเลยครับต้องดีใจกับลูกค้าครับลูกค้าได้มีช่องเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้เขา
<laughs> เอา แล้วก็ผู้ ใช่
ได้ปัดภาระตรงนี้ไป
ก็เรียกว่า ใช่โล่งๆชั่วโมงนี้โล่งๆว่างๆสบายๆนะ
ก็
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีของเกียรตินาคินจัดให้กับ ผู้บริโภค
ครับเป็นเหมือนกับคลินิกแก้ไขหนี้ครับ
ใช่แต่ตอนนี
ทำให้ลูกค้ามาขายได้
้ ปัญหาของเราเนี่ยคือเราไม่มีรถเอาอย่างนี้เราขาดรถเราอยากได้รถ
หรือว่า
FC ดูคลิปเราอยู่อยากจะขาย
ครับ
มีพวกอยากจะขาย
ครับ
ติดต่อมา
เราได้มาเรียนรู้แล้วครับว่าเขาแก้ไขหนี้ยังไงแล้วก็ซื้อราคาที่มันดีขึ้น
เราก็รับซื้อ
ราคาที่ลูกค้าแบบ สามารถที่จะไปแก้ไขครับเป็นภาระหนี้ได้ครับ
รับได้แล้วก็ปิด ภาระหนี้ได้ อ่ะก็ติดต่อเข้ามาเราก็รับอยู่นะครับวันนี้ต้องลากันก่อนสวัสดี
ให้ราคาเต็มที่ครับที่เราจะซื้อได้แล้วก็ลูกค้าพอใจ
โอเค ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ